รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไทยทีวีสีช่อง3และผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ แว่นท็อปเจริญ ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา บิ๊กซีช็อปสนุกสุขที่บิ๊กซี ร่วมกับบริษัท S&C Emporium จำกัดโดยชิมไปบ่นไป เต็มใจเสนอ ยกขยี้ตี 4:40 ตลาดคือรากเหง้าแห่งวัฒนธรรมการอยู่การกินที่เชิดชูอัตลักษณ์ไทย
จอดค่ะลุง นี่ค่ะลุงขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะหลิวอาจารยานะคะ พบกับรายการยกโขยงยกขยี้นะคะ และตอนนี้ค่ะหลิวอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลก วันนี้นะคะหลิวจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปกินอาหารอร่อยที่ร้านไหนนะคะ แล้วไปเดินตลาดไหนค่ะ รอติดตามกันด้วยนะคะ พอกัดหนังหมูเข้าไปมันจะหือ หือหืออย่างเงี้ย
จบเดี๋ยว
นี่ค่ะได้แล้ว
เสิร์ฟนะคะอ่ะเดี๋ยวเราก็จะลงทอดกัน
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะ หมูสโรง
เราเข้าใจทุกปัญหาของสายตาจะตัดแว่นตาต้องมาที่แว่นท็อปเจริญ
กลับเข้าสู่ช่วงยกโขยงติดดาวนะคะ ซึ่งภาพแรกต้องหาของอร่อยๆกินนะคะ ซึ่งหลิวก็หาแถวใกล้ๆนี้เองค่ะ ข้างวัดใหญ่นะคะ ของจังหวัดพิษณุโลกนั่นก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวห้อยขาริมน่านนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นร้านที่ดังมากๆเลย สมัยก่อนนี่หลิวมานี่ 20 ปีที่แล้วแล้วนะคะ โอ้โห ร้านยังไม่ได้ใหญ่โตขนาดนี้เจริญขนาดนี้ แต่รอบนี้มานี่คนเยอะคนแน่นมากๆเลยนะคะ กว่าจะเดินขึ้นมาได้นี่ต้องต่อคิวเลยนะและร้านเขานะคะ คือมีของ เยอะแยะมากอุ๊ยอะไรเนี่ยริวเอฟริวางไว้ก่อนนะ <laughs> ก็มีของเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เส้นเล็กต้มยำสุโขทัยนะ มาที่นี่คือห้ามพลาดเลยนะคะ นี่ค่ะ ก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยแล้วก็จะมีนี่หนังหมูอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ใส่ถั่วด้วยนะคะ แล้วก็เส้นเล็กแห้งยำสุโขทัยนะคะ ซึ่งจะหน้าตาเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็เส้นเล็กน้ำหมูแดงนะคะ นี่คือต้องสั่งเลยนะคะ ห้ามพลาดเลยเด็ดขาดนะ แล้วก็ที่สำคัญนะเขามีโอ้ยของกินเล่นเยอะแยะเลยนี่ข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ ห้ามพลาดเลยเด็ดขาดเลยนะคะน่าทานมากๆเลยค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ เกี๊ยวค่ะ เกี๊ยวทอดนะคะ รวมถึงลูกชิ้น โอ้ย มันน่ากินมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ขออนุญาตชิมก่อนเลยแล้วกันนะคะ นี่ค่ะ คือสุโขทัยอ่ะ ถ้าเป็นแบบว่าดั้งเดิมเลยนะคะ เขาจะใส่หนังหมูค่ะ ชิมก่อน ชิมก่อน ใส่กับหนังหมูเลย ทุลักทุเลอ่ะ อร่อย ไม่ได้กินนาน กลับมากินครั้งคือว้าวรสชาติมาก อร่อยมาก คือเราจำไม่ได้แล้วไงรอบที่แล้วคือ 20 ปีที่แล้ว ไม่คิดว่า มันมีความหวานมันเค็ม เปรี้ยวอยู่ในตัวนะคะ แล้วก็ พอกัดหนังหมูเข้าไปมันจะ อย่างเงี้ย มันแบบ มันนิ่มมาก มันได้อรรถรสรสชาติมากๆเลย นะ ห้ามพลาดเลยทุกคนค่ะ แล้วเกี๊ยวทอดของเขานะคะ กรอบมาก อร่อยทุกอย่าง ทุกคนคือพลาดไม่ได้จริงๆนะ ต้องมานะคะ ใครที่อยากจะมานะคะ เดี๋ยวแนะนำค่ะ search ง่ายๆเลยก๋วยเตี๋ยวห้อยขาริมน่านนะคะ อยู่ข้าง วัดใหญ่ วัดที่มีพระพุทธชินราชนั่นเองนะคะ เหมือนลอยขึ้นไปสู่สวรรค์ ชั้นดาวดึงส์ อร่อยมาก เสร็จจากของคาวแล้วนะคะ ก็ยังมีของหวานนะคะ นี่ค่ะ มีข้าวเหนียวมะม่วงแล้วก็ขนมถ้วยนะคะ ซึ่งเราจะชิมข้าวเหนียวมะม่วงกันก่อนแล้ว ที่ร้านคือ ผ่ามาดีมาก แต่งมาดีมาก รู้สึกฟินมากๆเลยค่ะ ขนมถ้วยนะคะ มาถึงก็ต้องกินให้ครบค่ะ ไม่ต้องห่วงค่ะ เพราะเรามีตัวช่วย <laughs> รส ดีงามพระราม8แนะนำเลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ใครที่อยากจะมาเที่ยวจังหวัดพิษณุโลกนะคะ แล้วอยากหาของอร่อยๆกินนะคะ แนะนำอีกหนึ่งร้านเลยนะคะก๋วยเตี๋ยวห้อยขาริมน่านนั่นเองนะคะ search Google มาง่ายๆเลยอยู่ข้างวัดใหญ่นะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะหลิวขอตัวทานก่อนนะคะ พบกันเบรกหน้านะคะหลิวจะพาทุกคนไปเที่ยวตลาดกันค่ะ
ช่วงทัวร์ทั่วตลาดอร่อยยกโขยง สดจริง สะอาดจริงที่บิ๊กซี
กลับเข้าสู่ช่วงทัวร์ทั่วตลาดอร่อยยกโขยงนะคะ ซึ่งตอนนี้ค่ะเราอยู่กับผู้ใหญ่ใจดีของเรานะคะ ทางฝั่งขวานะคะ ก็เป็นผู้ใหญ่จากหนองโพนั่นเองนะคะ ท่านประธานกล้าหาญสวัสดีค่ะท่านรองกำพลนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ แล้วก็อีกท่านหนึ่งสวัสดีนะคะ วันนี้นำหนองโพมาแจกจ่ายใช่ไหมคะท่านคะ
มาแจกจ่ายครับว่าเอานมมาแจกวันนี้
หลายรสชาติเลยใช่ไหม
หลายรสชาติเลยครับฮะทั้งหมด4รสชาติ
ว้าวแล้วก็หรืออยากจะถามว่าท่านได้ทานอะไรอร่อยอร่อยแล้วใช่ไหมมาพิษณุโลก
ครับมาแจกกัน ใช่ครับทานอร่อยของอร่อย
เป็นไงคะติดใจไหมคะ
อาหารอร่อยมากครับพิษณุโลกครับ
ใช่ไหมคะแล้ววันนี้ค่ะเราก็จะมีเชฟมาทำอาหารให้ท่านทานเหมือนกันนะคะฝั่งนี้เลยสวัสดีค่ะเชฟ
ใช่ครับ ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ เชฟไฝ่แล้วก็พี่ออฟนะคะวันนี้จะมารังสรรค์เมนูอะไรให้เราคะ
ครับผม จะเป็นหมูสโลงครับผม
หมูสโลง
ใช่ครับผม
อุ้ย เหมือนได้กลับไปอโยธยาอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ใช่ ใช่ครับต้องเรียกว่าสมัยพิษณุโลกเลยก็ว่าได้นะ
ใช่ไหมคะ
ครับผมเพราะว่าหมูสโลงนะจริงๆเนี่ยหมี่ซั่วเนี่ยเป็นของขึ้นชื่อเมืองพิษณุโลกครับ
อ๋อ
ที่เอาไว้พันตัวสโลงนั่นเองนะครับผม
ค่ะอ๋ออันนี้ก็อยากเราจะได้ทานกันในวันนี้นะคะงั้นเดี๋ยวให้พี่ออฟพาเราไปซื้อเลยดีกว่า
ใช่ครับ ได้ครับ
ซื้อวัตถุดิบนะคะไปกันค่ะข้างหลังเลยค่ะ
ได้ครับผม
อรุณสวัสดิ์คุณผู้ชมที่ตื่นมาชมเยอะขยงเยอะขยี้ตี 4:40ทุกท่านเลยค่ะเช้าๆแบบนี้เรามีตลาดจะมาแนะนำคุณผู้ชมให้ได้รู้จักกันนะคะวันนี้เรามาที่ตลาดสดเทศบาล 6 รวมใจของเทศบาลนครพิษณุโลกค่ะเป็นตลาดขวัญใจของชาวพิษณุโลกมาอย่างช้านานตลาดแห่งนี้มีสินค้าครบครันทั้งของกินของใช้เครื่องใช้ไม้สอยหรือว่าจะเป็นอาหารสดพืชผักสวนครัวผลไม้อุ้ยมีครบเลยละค่ะใครอยากได้เมนูไหนจะซื้อสินค้าประเภทอะไรในตลาดแห่งนี้มีให้หมดเลยนะจ๊ะพ่อค้าแม่ค้าที่เนี่ยก็ยิ้มแย้มแจ่มใสน่าซื้อน่าขายเหลือเกินตลาดสดแห่งนี้เปิดกันตั้งแต่ดึกๆจนถึงสายๆเลยคุณผู้ชมเอาล่ะช่วงนี้ถึงเวลาที่เราจะมาทราบความเคลื่อนไหวของราคาสินค้าจากพี่เอก TikTok กันแล้วไปดูสิคะว่าราคาสินค้าปรับตัวแค่ไหนกันแล้วค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับ พบกับผมเอก TikTok Talk ในรายการยกโขยงยกขยี้กันเช่นเคยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชม ช่วงหน้าร้อนแบบนี้อากาศร้อนสุดๆเลยใช่ไหมครับ แต่ที่ร้อนแรงไปกว่านั้นนั่นก็คือราคาสินค้าต่างๆ ที่ปรับตัวขึ้นกันอย่างพร้อมเพรียงทำเอาเสียงพี่น้องประชาชนคนไทยของเราก็ร้องโอดโอยขึ้นกันอย่างพร้อมเพรียงเช่นเดียวกันนะครับ แต่ก่อนที่จะไปจ่ายตลาดกับน้องหลิว ผมก็มีราคาสินค้าในท้องตลาดมาฝากคุณผู้ชมทุกท่านเหมือนเดิมเลยครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ของราคาเนื้อหมูกันก่อนเลยแล้วกันนะครับสำหรับหมูเนื้อแดงส่วนสะโพกแบบไม่ตัดแต่งตอนนี้นะครับอยู่ที่กิโลกรัมละ 170 บาทถึง 180 บาทครับหมูเนื้อแดงส่วนไหลแบบไม่ตัดแต่งนะครับอยู่ที่กิโลกรัมละ 170 บาทถึง 182 บาทครับส่วนเนื้อ 3 ชั้นนะครับอยู่ที่กิโลกรัมละ 205 บาทถึง 225 บาทครับมันแข็งตอนนี้อยู่ที่กิโลกรัมละ 90 บาทถึง 95 บาทเนื้อโคธรรมดานะครับตอนนี้กิโลกรัมละ 250 บาทถึง 260 บาทส่วนสันนอกและสะโพกนะครับอยู่ที่กิโลกรัมละ 250 บาทถึง 280 บาทเรามาดูไก่กันบ้างนะครับสำหรับไก่สดชำแหละส่วนเนื้ออกแบบเนื้อล้วนนะครับอยู่ที่กิโลกรัมละ 75 บาทถึง 85 บาทไก่สดทั้งตัวรวมเครื่องในนะครับอยู่ที่ตัวละ 65 บาทถึง 70 บาทครับไก่สดทั้งตัวไม่รวมเครื่องในนะครับอยู่ที่ตัวละ 70 บาทถึง 80 บาทครับมาดูพริกกันบ้างครับพริกขี้หนูสวนทั้งเม็ดใหญ่แล้วก็เม็ดเล็กนะครับอยู่ที่กิโลกรัมละ 120 บาทถึง 300 บาทครับพริกขี้หนูเขียวจินดาอยู่ที่กิโลกรัมละ 35 บาทถึง 50 บาทครับพริกขี้หนูเขียวซุปเปอร์ฮอตนะครับอยู่ที่กิโลกรัมละ 35 บาทถึง 50 บาทเป็นยังไงกันบ้างครับราคาสินค้าในตอนนี้ถูกใจคุณผู้ชมกันบ้างหรือเปล่าแต่ก็เอาใจช่วยคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเพราะว่าราคามันก็ปรับตัวสูงขึ้นพอสมควรยังไงก็เป็นคนไทยก็ต้องสู้ๆกันไว้ก่อนนะครับเอาละฮะเดี๋ยวเราจะไปจ่ายตลาดกับน้องหลิวกันนะครับว่าตอนนี้ราคาสินค้าในท้องตลาดจะใกล้เคียงกับสิ่งที่ผมบอกมาหรือไม่แล้วก็ฝากน้องหลิวด้วยนะครับซื้อของมาฝากพี่หน่อยครับไม่ต้องเอาเยอะหรอกครับเอาส้มโอสัก5โลแตงโมสัก3ลูกใบมะกรูดสัก3ใบแล้วก็ขอพริกขี้หนูพริกไทยสัก5กำมือก็พอแล้วกันนะครับไม่เยอะใช่ไหมฮะเอาละครับเราไปพบกับน้องหลิวของเรากันเลยดีกว่าครับถ้าพร้อมแล้วเชิญครับ
นี่ไงคะนี่ไงคะใช่ไหมได้ไหมอ๋อตรงนู้น นี่ไงนี่ไง
ต้องบอกว่าแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ชื่อดังของพิษณุโลกเลยนะฮะ
โอ้ยเหรอคะแบน
ใช่ครับเป็นโอท็อปด้วย
อ่ะคุณพี่ค่ะ
อ๋อเจ๋ง
เป็นของขึ้นชื่อเมืองพิษณุโลกครับผม
เยี่ยมเลย
เคยต้อง
ค่ะ
ราคาห่อละเท่าไหร่ครับแม่ค้า
โชว์
ห่อละ35 บาทเท่านั้นเองฮะ
ห่อละ 35 บาทถูกมากเอากี่ห่อคะพี่เอ็ม
ใช่ ห่อเดียวก็พอ
อ่ะจัดเลยค่ะ เอาห่อหนึ่งค่ะแม่ค้าจ๋า
ไม่ต้องแถมแล้วจ้าเอาแค่ห่อเดียว
ห่อเดียวนะจ๊ะ
<laughs>
ไม่ต้องใส่ถุงเพราะเรามีถุงไม่ต้อง
อ๋อเรามีถุง
เรามีถุง
ลดโลก
ลดโลก
เราพกถุง
ร้อน
ร้อน
ช่วยโลกร้อนจ้า
ดีงามพระรามแปด
ใช่เราพกถุงค่ะ
เป็นผู้ชายต้องพกถุง
<laughs>
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
จ้า
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์
นี่ไงพี่เอ็มเราเจอร้านแล้วได้ไหมคะแม่ขาอันนี้
ค่ะ ได้ไหมมีหมูบดไหมคะ
ได้เลยครับ
อันนี้ไงหมูบด
ไหมคะจ้ะ
เอากี่
เอา1 กิโลครับ
1 กิโล
1 กิโล
หมูบดค่ะหมูบด
เขากำลัง
อ๋อเขาจะบดให้ใหม่ๆเลยนะคะ
อ๋อเขาจะบดใหม่เลย
ใช่เรียกว่าทำสดใหม่ๆเลยฮะ
อ่ะดีงาม
ดูสภาพร้านด้วยครับนี่ฮะ
เนี่ยสะอาดเอี่ยม
สะอาดเรียบร้อย
สะอาด
เพราะเป็นตลาดร่วมใจของเทศบาลค่ะ
เลี่ยม โอ้ยสุดยอดเลยค่ะ
เอ้ ยเห็นไหมเยี่ยมเลย แม่ค้าสวยที่สุดในที่นี่อะค่ะ
เจ๊เพลินนะคะเจ๊เพลิน
เจ๊เพลิน
พี่เอ็มสอบถามหน่อยสิเวลาเราทำหมูบดหมูสับอะไรเงี้ยเราจะต้องแบบว่าล้างก่อนไหมหรือว่าบางคนเขาบอกว่าบดแล้วเราต้องเอาไปล้างก่อนหรือเปล่า
อ๋อไม่ได้ไม่ได้
ถ้าเกิดบดแล้วไป
อ๋อไม่ต้องแล้วเนาะ
ถ้าบดแล้ว จะเสียรส
มันจะเสียรสใช่ไหมคะโอเคต่อไปเราจะได้ไม่ล้างอ่ะ
แล้วหมูมันจะหนีเราไปหมดเลย
เพราะเราไม่รู้
ใช่ บางคนนี่ก่อนนะฮะบดเสร็จแล้วค่อยเอาไปล้างด้วย
เออใช่
ไหลไปกับน้ำเลยฮะคันนี้
ใช่ใช่ใช่
กินหมูก็จะหมด
เราก็ว่าอยู่ทำไมมันเป็นอย่างนั้นเนาะทำไมทำแล้วไม่อร่อยเลยโอเค
ใช่ครับ เพราะว่าทีนี้เนี่ยทางร้านเขาทำมาสะอาดเรียบร้อยดีแล้ว
ค่ะ1 กิโลกรัม
เรียบร้อยเห็นไหม
เฮ้
อันนี้เรียกว่าเนื้อ
เนื้อสวย
ย
หมูแบบว่าสวยงามเลย
หุยแล้วไม่ค่อยมีมันด้วยสุดยอด
ใช่
ใช่ครับ
เลยค่ะ
ถือว่าถูกกับที่อื่นด้วยนะครับเพราะที่อื่นเนี่ยจะราคาประมาณ180
ใช่ไหม
บาทที่นี่170 บาทถูกกว่าปกติไปอีก
อุ้ยทำไมแม่เพลินใจดีอย่างนี้ล่ะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครั
ขอบคุณนะคะ
บ
เลี้ยวหลบของอร่อยทั่วแผ่นดินไทยยกขยงฟอร์มใหม่ยกกันไปให้ครบยุคนี้ยกขยี้สดใสหากมัวนอนตื่นสายลากสลายสลบยกขยี้สุขีช่องสามสารนาติดตามสนุกสนาน
คุณผู้ชมที่ดูอยู่นะคะใครอยากจะเอาไปทำได้เลยนะคะ
ได้เลยค่ะน้องหลิวดูเลยนะนี่สูตรแบบเป๊ะๆเลยนะคะ
ค่ะ เป๊ะ
ถบเดี๋ยว
นี่ค่ะได้แล้ว
เซิร์ฟนะคะอ่ะ เดี๋ยวเราก็จะลงทอดกัน
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่
ค่ะ
ไปเที่ยวไปชิมไป
ะ
ยกขยี้ตี 4:40
ช่วงชิมขโมงโฉงเฉง ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ
กลับเข้าสู่ช่วงชิมขโมงโฉงเฉงนะคะซึ่งวันนี้นะคะเดินตลาดกันซื้อวัตถุดิบครบเรียบร้อยแล้วนะคะค่ะแม่จ๋าวันนี้ทำอะไรให้หลิวทานคะ
วันนี้จะเป็นหมูสโรงค่ะ
หมูสโรง
ค่ะ ของอเจ้าแต่เราทำด้วยวัตถุดิบของจังหวัดพิษณุโลกคือหมี่ซั่วทำจากหมี่ซั่ว
เพราะว่าหมูสโรงเนี่ยเป็นเมนูที่ดังมากๆในช่วงนั้นเลยนะคะเพราะละครแบบว่าเอามาทำนะคะ on air นะคะต้องถามว่าท่านรองกำพลเคยทานไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ออนแอร์อยู่
ไม่เคยทานครับ
และท่านประธานกหาร
ยังเลยครับ
ยังเลยเหรอคะ
ครับยังไม่ได้ทานเลย
แล้วพี่ประทีปล่ะคะเคยทานไหมคะ อ๋อไม่เคยเลยเหรอ งั้นจะได้ชิมในวันนี้ค่ะ เพราะว่าทุกคนพร้อมแล้วที่จะ ทำเมนูนี้ให้เรา เริ่มขั้นตอนแรกยังไงคะพี่ออฟ
ค่ะ
ครับผม
คะ
ขั้นตอนแรกฮะวัตถุดิบนะครับอย่างแรกเลยก็คือมีหมูสับครับผมหมูสับนะครับแล้วก็ต่อไปฮะก็จะเป็นนี่ครับผมพริกไทยเป็นกระเทียมครับผม
ค่ะ กระเทียม
แล้วก็
ราก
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 ผักชี
ผักชี
ผักชีครับผมแล้วก็ขาดไม่ได้เลยครับก็คือหมี่ซั่วนะครับ
อ๋อ งั้นขั้นตอนแรกเราต้องทำอะไรก่อนคะ
ก็โขลกก่อนเลย
ตำสามเกลอเลยตำสามเกลอนี่ผสมในหมู
สามเกลอ
สามเกลอ
มีอะไรบ้าง มี
มีกระเทียม
กระเทียม
รากผักช
รากผักีชี
แล้วก็พริกไทยค่ะพริกไทยเม็ด
คุณผู้ชมที่ดูอยู่นะคะ ใครอยากจะเอาไปทำได้เลยนะคะ
ได้เลยค่ะน้องหลิวดูเลยนะนี่สูตรแบบเป๊ะๆเลยนะคะ
ค่ะ เป๊ะๆเราจะต้องกะยังไงอะคะ
ใช่ค่ะ
อย่างละส่วนเลยครับผมรากผักชี1ส่วนต่อกระเทียมแล้วก็พริกไทยอาจจะนิดเยอะนิดหนึ่งครับสำหรับคนที่ชอบแบบความเผ็ดร้อนอย่างงี้ครับ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว แล้วส่วนใหญ่ใน ร้านอาหารก็ไม่ค่อยมีทำนะ
ค่ะตอนนี้พิษณุโลกมีค่ะตอนนี้ที่ถ้ามาพิษณุโลกในงานมหกรรมอาหารจะได้ทาน
เมนูเนี้ยค่ะ อ๋อ โอ
มีร้าน้ทำ
ย พี่ออฟอุ้ยระหว่างที่เรารอตำนะคะ แล้วก็ท่านก็เอาหนองโพมาแจกด้วยนะคะ
ใช่ครับ ฮะหนองโพ
ก็สุดยอดเลยค่ะท่านขา
ครับ
อุ้ย
ช้อน
อันนี้คือละเอียดแล้วใช่ไหมคะอุ้ย
ใช่ครับละเอียดเรียบร้อยแล้ว
คือมันละเอียดมากจริงแหละ เรียบร้อยแล้ว เราตำสามเกลอครบแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราต้องทำไงคะ
ก็คือคลุกเคล้าให้เข้ากันเท่านั้นเองครับ
คลุกเคล้า
เราก็จะใส่เครื่องปรุงนะครับตอนคลุกเคล้าเนี่ยใส่เครื่องปรุงแล้วก็
ค่ะ คือมันแค่ได้กลิ่นอ่ะ ก็รู้แล้วว่ามันอร่อย พอเอาหมูคลุกกับสามเกลอแล้วเราต้องทำยังไงต่อคะ
ใส่เครื่องปรุงครับผมก็จะมีนะครับอย่างแรกเลยน้ำตาลนะครับผมน้ำตาลเคล้านะครับ
ค่ะ น้ำตาล
แล้วก็นะครับที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเกลือครับผมนิดหน่อยก็พอ
เกลือนิดหน่อย เหยาะเหยาะ
ใช่ครับแล้วเพื่อให้มันมีกลิ่นหอมนะครับเราจะใส่ในส่วนของน้ำปลาครับผม
ค่ะ ใส่น้ำปลานิดนึง
นิดหน่อยเหมือนกัน
ครับเราก็จะทำเหมือนแบบปลาเห็ดแหละครับ
ปลาเห็ดแล้วก็เอามาปั้น
หรือทอดมันนั่นเองครับคือ เราจะทำเป็นการฟาดนะครับ
คลุก ฟาดลงไป โอ้
เราก็จะได้ส่วนผสมของหมูที่เรียบร้อยพร้อมทำนะคะเดี๋ยวน้องหลิวเรามาทำกัน
เรียบร้อย ได้ค่ะนี่ครั้งแรกเลยนะเนี่ย
จ้า เราก็ นี่ครั้งแรกไม่ต้องใหญ่นะจ๊ะ
ประมาณนิ้วก้อยครับ
ประมาณ เดี๋ยวน้องหลิวจะพันไปทั่วนะคะ
อันนี้ใช่ไหมคะ
เราก็ใช่ค่ะประมาณนั้นเลยเราก็หยิบหมี่ซั่
เอาใส่ไหนอะคะ
วที่เราลวกแล้วนะคะ ดูเส้นยาวๆ
อุ้ยต้องใจเย็นมากเลยนะเนี่ย
เนี่ยคนสมัยโบราณไม่รู้เขาทำอะไรกันนะนั่งพันหมูสโลง
ค่ะ โอ
น้องหลิวทำอ้ย่างนี้นะคะแล้วก็ซ่อนๆไปนะคะ
ซ่อนไปก่อน
ใช่ทีนี้ก็พันเลยพันให้มิดให้รอบหมูเนี่ยค่ะ
อุ้ยดูสิคะ ท่านรองท่านประธานพี่ประทีปกว่าจะได้กินนะเนี่ย
ใช่จริงๆต้องไปห่มสบายก่อนนะน้องหลิว
อ๋อจริงเหรอคะ
เป็นไงคะ
นี่
สวยหรือยังสวยหรือยัง เดี๋ยวเรามาชมเดี๋ยว
นี่ค่ะได้แล้ว
เซิร์ฟนะคะอ่ะ เดี๋ยวเราก็จะลงทอดกัน
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะ หมูสโรง
ทำไมต่างกันยับเยินเลย โอเคเดี๋ยวเราจะเอาไปทอดกันนะคะ นี่ซึ่ง
อ่ะหย่อนเลยหย่อน
เอาหย่อนเลย
อ่ะ
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี้ยวหลบของอร่อยทั่วแผ่นดินไทยยกขยงฟอร์มใหม่
ดูง่ายๆเลยครับเวลาสุกเนี่ยคือเขาจะลอยขึ้นมาเองเลยครับ
ยกขยี้สดใสหากมัวนอนตื่นสายลากสลายสลบ
เย้ เรียบร้อยแล้ว และเดี๋ยวเราก็จัดจานใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
เย้ เรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูนี้หมูสโลงนะคะอ่ะเดี๋ยวเราเอาไปให้พ่อค้าแม่ค้าชิมกันเลยดีกว่าค่ะ ยืนยันเลยว่าพ่อค้าแม่ค้าทุกท่านนะคะรวมถึงท่านรองแล้วก็ท่านประธานได้ชิมกันไปแล้วพี่ประทีปด้วยอร่อยไหมคะ อร่อยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะแม่ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
พี่ออฟด้วยนะคะทั้งทุกท่านเลยที่มาทำหมูสโรงให้พวกเรากินในวันนี้นะคะรวมถึงค่ะขอบคุณนะคะผู้ใหญ่ใจดีจากหนองโพ นะคะท่านรองกำพลท่านประธานกล้าหาญแล้วก็พี่ประทีปนะคะที่มา สนับสนุนนะคะ นมหนองโพให้กับพ่อค้าแม่ค้าชาวพิษณุโลกทุกท่านเลยที่ตลาดแห่งนี้ นะคะแต่ตอนนี้ค่ะเวลาของพวกเรานะคะหมดลงแล้วนะคะอาทิตย์หน้านะคะชาวยกโขยงของเราจะพาทุกคนไปที่ไหนรอติดตามกันด้วยแล้วกันนะคะตอนนี้ขอตัวไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
ตื่นแต่เช้าเราไปเที่ยวไปชิมไปเที่ยวไปชิมไปเที่ยวไปชิมไป ยกขยี้ตี 4:40